สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ 10 อันดับจังหวัดติดเชื้อสูงสุด 17 พฤษภาคม 65 10 อันดับจังหวัดที่มีจำนวนผู้ติดโควิดเยอะที่สุดวันนี้ ศูนย์ข้อมูลโควิด-19 เผย 10 อันดับจังหวัดที่มีผู้ติดรายใหม่ในประเทศสูงสุด 17 พฤษภาคม 65 ดังนี้ 1. กรุงเทพมหานคร 865 ราย สะสม 330,944 ราย 2. บุรีรัมย์ 198 ราย สะสม 46,179 ราย 3. สุรินทร์ 160 ราย สะสม 160 ราย 4. ชลบุรี 139 ราย สะสม 108,491 ราย 5. อุบลราชธานี 132 ราย สะสม 36,659 ราย 6 ร้อยเอ็ด 118 ราย สะสม 38,746 ราย 7 สมุทรปราการ 110 ราย สะสม 97,425 ราย 8 มหาสารคาม 95 ราย สะสม 26,390 ราย 9 นนทบุรี 95 ราย สะสม 69,409 ราย 10 ขอนแก่น 92 ราย สะสม 52,050 ราย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ